สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวช็อกโกแลต diy แพนนะครับ แกะก่อนนะครับ
ซื้อมาจากไหนคะ
ก็มาจากเซเว่นนะครับ
หน้าตาแบบนี้นะคะ
หน้าตาเป็นอย่างนั้นนะก็แกะออกมา
เป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ของโปรดน้องจีน
อันนี้ผมแกะไปเมื่อกี้แต่นิดนึงอันนี้ก็จะเป็น ผักมาละหนึ่ง
มีสามเซต
ผักมาละหนึ่งอันนี้อันนี้แกะอันนี้แกะไปแล้วครับ
อ่ะ เซตเขาจะเป็นอย่างนี้
อันนี้เป็นถ้วยเป็นเอาไว้ของ แล้วก็น้อนกระบองเพชร
อ๋อระวังระวัง
แล้วก็เมล็ดอันนี้นะครับ
อันนี้มันเป็นดิน
ไม่ค่อยอร่อย วิธีประกอบนะคะก็เทลงไปเลยนะครับ
กระถางวางไว้ก่อน
เข้าไม่ได้
ต้องเอามีดินสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังระวัง เดี๋ยวละ
ไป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 ทาง
เก็บให้หมดนะจิน เดี๋ยวมดขึ้นนะ แล้วก็เอา เอาต้นไม้มันมาปลูก
แผน จะให้ จะให้ เอามาปลูก
ดูบันไดน้อยเดียวเองนะได้เดียว ประกอบใหม่เร็วๆ
ต่อใหม่
อีกอันนึง
อีกอันหนึ่ง งูครับผม
ระวังสิโอ้ มันอันเล็กมาก ก็ตลอดเลย เสียบดีๆสิ เสียบแค่นี้มันเสียบไม่ได้
ไม่ค่อยเข้า
อย่าไปกดส
หมดความอดทนิมากเลยนะ
ผมงานของผม
เสร็จแล้วครับผมผลงานของผมนะ นี่นะคะผลงาน My Plant ของผมนะคะช็อกโกแลต My Plant ผมจะ
diy
diy นะครับผมจะลองกิน ดูครับ อืม ถือว่าอร่อย
อืม สองคำหมด สามคำหมด ต้นไม้ของฉัน โดนยักษ์เขมือบเรียบร้อย หาซื้อได้ที่ไหนคะ บอกอีกทีนึง
หาซื้อได้ seveneleven ทุกสาขานะครับ
วันนี้ขอตัวไปก่อน
วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชมคลิปของผม